เรื่องราวของหมอสุดโรคจิตที่เขาต้องการคนที่จะมาทดแทนแฟนเก่าที่เสียชีวิตไป โดยใช้แฟนใหม่ของเขานั้นมาเป็นตัวตายตัวแทน
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฟังถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องมิติสยองในตอนตัวตายตัวแทน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือสามารถรับชมผ่านทาง YouTube ช่อง GMM25 Thailand เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของหมอหนุ่มที่ชื่อว่าหมอนิว เขาได้พาแฟนสาวที่มีชื่อว่าแพทนั้นเข้ามาอยู่ ซึ่งก็มีเพื่อนของแพทที่มีชื่อว่าอ้อม ช่วยมาจัดข้าวของให้กับแพทด้วย และหมอก็บอกว่าบ้านหลังนี้เขามาอยู่ได้ไม่นาน และเขาก็ชวนแพทนั้นออกไปดูอะไรบางอย่างที่ด้านนอก สิ่งที่หมอนิวนั้นให้แพทได้ดู นั่นก็คือสวนของต้นกระบองเพชร เพราะว่าแพทนั้นเธอก็ชอบต้นกระบองเพชรมากๆ หมอนิวจึงบอกกับแพทไปว่ามันเหมือนเป็นความฝันเลย ที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ รวมถึงแพทด้วย แพททำให้ฝันของเขานั้นเป็นจริง ซึ่งแพทนั้นก็ดีใจมากๆ ที่หมอนิวนั้นรักเธอขนาดนี้ หลังจากนั้นหมอนิวก็มาช่วยแพทนั้นเก็บข้าวของ อ้อมจึงบอกกับหมอนิวไปว่าให้หมอนิวนั้นกลับไปทำงานได้แล้ว เดี๋ยวอ้อมเธอจะช่วยดูแลแพทให้เอง ที่จริงแพทเธอเป็นผู้ป่วยของหมอนิว เธอนั้นเป็นมะเร็งสมอง แต่ยังอยู่ในอาการที่ทรงตัวและรอการผ่าตัด ขณะที่หมอนิวกำลังจะออกไปทำงานอ้อม เธอก็ได้ไปเจอกับกระจุกผมที่ยัดอยู่ใต้ชั้นวางของ เธอจึงถามกับหมอนิวไปว่าหมอนิวนั้นอยู่ที่นี่กับใคร หมอนิวจึงหันไปตอบกับอ้อมว่าเขาก็อยู่ที่นี่คนเดียวสิ อ้อมจึงบอกว่าไม่มีอะไร และหมอนิวก็ออกไปทำงาน หลังจากนั้นอ้อมกับแพทก็มานั่งคุยกัน อ้อมจึงถามกับแพทไปว่าทำไมหมอนิวถึงต้องมารักผู้หญิงแบบเธอด้วย ทั้งๆที่เป็นเพียงแค่ผู้ป่วยของหมอนิวเท่านั้น แต่แพทก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน หมอนิวเขาบอกว่าแพทนั้นเหมือนกับคนที่เขารู้จักมาก่อน อ้อมจึงถามไปว่าคนที่เคยรู้จักหรือว่าจะเป็นแฟนเก่า แต่แพทนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือใคร หลังจากนั้นเธอก็มีโทรศัพท์ดังขึ้น ซึ่งบอสของเธอนั้นโทรมาตาม แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันลาหยุดของเธอก็ตาม แต่ว่าเธอต้องขอตัวออกไปทำงานก่อน หลังจากนั้นแพทก็มารดน้ำต้นไม้ที่หน้าบ้าน ซึ่งขณะนั้นเองก็มีป้าข้างบ้านนั้นเข้ามาเรียกแพท แล้วก็ถามกับแพทไปว่าทำไมถึงกล้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ใช่ไหม แพทจึงตอบว่าใช่ เธอจึงถามไปว่าบ้านหลังนี้นั้นมีอะไร ป้าจึงมองขึ้นไปบนบ้าน แล้วก็เห็นกับวิญญาณของหญิงสาวที่ปรากฏตัวอยู่ตรงขอบหน้าต่าง ซึ่งป้านั้นก็หวาดกลัวและไม่กล้าพูดกับแพท เธอจึงขอตัวกลับ เรื่องราวตัดมาในคืนนั้น ขณะที่แพทเธอกำลังนอนอยู่กับหมอนิว แต่จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงของใครบางคนมานั่งร้องไห้ จนทำให้แพทนั้นตื่นขึ้น เมื่อเธอนั้นลืมตาขึ้นมา ก็พบกับวิญญาณหญิงสาวที่มานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตรงหน้าเธอ ซึ่งก็ทำให้แพทนั้นหวาดกลัวมากๆ เธอพยายามปลุกหมอนิว แต่หมอนิวนั้นก็ไม่ตื่น เธอจึงหันไปหาหมอนิว สิ่งที่เธอได้เห็นคือวิญญาณของหญิงสาวที่มานอนกั้นระหว่างกลางระหว่างหมอนิวกับแพท เธอจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมา สิ่งที่เธอได้เห็นเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น เธอจึงบอกกับหมอนิวไปว่าเธอนั้นฝันร้าย แต่หมอนิวก็บอกว่าโบราณเขาบอกว่าถ้าฝันร้ายต้องกลายเป็นดีนะ เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา ออม เธอได้มาไหว้เจดีย์แม่ของเธอที่วัด ซึ่งเธอนั้นก็ได้บอกแม่ว่า ตอนนี้เธอกำลังคุยอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งอยู่ ถ้าเขาเป็นคนดี แม่ช่วยให้เธอได้กับเขาไวๆด้วยนะ แต่ถ้าเขาเป็นคนไม่ดี ก็ให้แม่ช่วยไล่เขาออกไปด้วย ซึ่งขณะนั้นอ้อมก็สังเกตไปที่เจดีย์ข้างๆ ก็เห็นว่าตรงหน้าเจดีย์มีต้นกระบองเพชรตั้งอยู่เต็มไปหมด ซึ่งคนที่เป็นเจ้าของเจดีย์นี้ก็อาจจะชอบกระบองเพชรเช่นเดียวกับแพท และเรื่องราวก็ตัดมาที่แพท เธอนั้นเพิ่งตื่นแล้วก็ลงมากินกาแฟที่ด้านล่าง ซึ่งขณะที่เธอไปนั่งทำงาน เธอก็เห็นโพสต์อิทของหมอนิวที่บอกว่าวันนี้เขาจะกลับช้าหน่อย ซึ่งขณะนั้นโทรศัพท์ของแพทก็ดังขึ้น คนที่โทรเข้ามาคือยายของเธอ และถามกับแพทว่าจะมางานครบรอบพ่อกับแม่ของแพทหรือเปล่า แต่แพทก็บอกว่ามันอีกนานเลย แต่คงไปแหละ และยายก็บอกกับแพทว่าเดือนนี้ไม่ต้องส่งเงินมาให้ก็ได้ เพราะว่าเดือนที่แล้วที่ส่งมาให้ พวกเขายังใช้ไม่หมดเลย หลังจากนั้นแพทก็วางสายไป และเธอก็หยิบโพสต์อิทของหมอนิวขึ้นมาดู แล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุข เรื่องราวตัดมาในคืนนั้น ขณะที่แพทกำลังอาบน้ำอยู่ และขณะที่เธอสระผม ผมของเธอนั้นก็ร่วงลงมากับพื้น ขณะที่แพทก้มมาเก็บกระจุกผมตรงพื้น เมื่อเธอนั้นลุกขึ้นมา ไฟในบ้านมันกลับดับลง แพทจึงเดินออกมาข้างนอกพร้อมกับไฟฉาย เพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนเธอได้เจอกับหมอที่มาโผล่ตรงประตูหน้าบ้าน และหมอก็มาเช็คไฟให้ แล้วบอกว่าฟิวส์มันขาด บ้านมันเก่าแล้ว เดี๋ยวเขาจะซ่อมให้ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนเช้า หมอนิวก็ได้มาสระผมให้กับแพท แพทจึงถามกับหมอนิวไปว่า หมอนิวรักเธอที่ตรงไหน ทั้งๆเธอนั้นเป็นเพียงแค่ผู้ป่วยเท่านั้น หมอนิวจึงบอกว่าเขามีแพทอยู่ในชีวิต เขานั้นมีความสุขมากๆ เหมือนกับฝันเลย เขานั้นฝันว่าเขาอยู่ที่บ้านหลังนี้อย่างมีความสุข และแพทก็ต้องอยู่กับเขาตลอดไป แพทจึงถามไปว่า แล้วถ้าเธอนั้นต้องผ่าตัด เธอจะมีโอกาสรอดไหม หมอนิวจึงบอกไปว่าต้องรอดสิ การผ่าตัดมันจะทำให้คนรอดนะ ยังไงหมอนิวไม่ปล่อยให้แพทนั้นเป็นอะไรไปหรอก หลังจากนั้นทั้งสองคนก็มารดน้ำต้นกระบองเพชรด้วยกัน และทั้งคู่ก็หยอกล้อกันตามภาษาแฟนหนุ่มสาว หมอนิวจึงบอกกับแพทไปว่า วันพรุ่งนี้เขาจะต้องไปสัมมนาที่ต่างจังหวัด2วัน ให้แพทนั้นอยู่บ้านคนเดียว ซึ่งแพทนั้นก็บอกว่าเธออยู่ได้ หลังจากนั้นแพทเธอก็ไปทำงาน ซึ่งหมอนิวนั้นก็ดีมากๆ เขานั้นเอากาแฟมาให้กับแพท และแพทก็ทำงานจนเธอนั้นหลับคาโต๊ะทำงานไปเลย หมอนิวเขาจึงอุ้มแพทเข้าไปในห้องนอน และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ทั้งสองคนนั้นอยู่ในห้อง2ต่อ2 และก็ทำการสบายเฮกันอย่างเมามัน เช้าวันต่อมา หมอหนุ่มได้แต่งตัวและกำลังจะออกไปสัมมนา ก็ได้ล่ำลากับแพท และเขาก็ขอตัวออกไป ซึ่งแพทนั้นเธอก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มองต้นกระบองเพชรแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขที่ชีวิตของเธอนั้นมีหมอนิวคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาเรื่องราวตัดมาที่อ้อมอ้อมได้โทรหาแพทและถามว่าแพทนั้นอยู่บ้านหรือเปล่าเธอจะเข้าไปหาแพทจึงบอกว่าหมอนิวไปสัมมนาที่ต่างจังหวัด2วันอ้อมจะบอกว่างั้นขอไปนอนด้วยเลยละกันเธอมีเรื่องเครียดอยากจะปรึกษาเมื่อเธอมาที่บ้านของแพทก็เล่าให้ฟังใหญ่โตว่าผู้ชายที่เธอนั้นไปคุยด้วยเขาบอกว่าเขาอยากได้ผู้หญิงที่ดูแลเขาได้แพทจึงบอกว่าก็ดีแล้วนี่อ้อมจะได้มีแฟนสักทีแพทจึงบอกว่าไม่ได้หมายความแบบนั้นมันหมายความว่าอ้อมนั้นหน้าเหมือนแม่มันเลยอ้อมจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปให้แม่มาดูแลก็แล้วกันซึ่งอ้อมเธอก็เสียใจมากๆเธอคิดว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นมันบอกว่าอ้อมนั้นหน้าแก่แพทจึงแกล้งแซวไปว่าก็อ้อมน่ะหน้าตาเกินอายุไปแล้วก็ทำให้อ้อมนั้นไม่พอใจแพทจึงบอกว่าแค่แย่เล่นอ้อมน่ะหน้าเด็กกว่าอายุอีกซึ่งขณะนั้นเองหัวหน้าของอ้อมก็โทรเข้ามาเพื่อจะสั่งงานอ้อมแต่อ้อมนั้นก็ไม่รับสายเพราะเธอกำลังดื่มอยู่นี่มันไม่ใช่เวลางานนะและแพทเธอก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาอ้อมจึงบอกว่าให้แพทนั้นไปพักผ่อนเถอะเดี๋ยวเธอนั่งดื่มตรงนี้คนเดียวก็ได้หลังจากแพทนั้นเข้าไปนอนแล้วอ้อมเธอจึงเดินเข้าไปในบ้านเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำแต่เมื่อเธอนั้นเดินเข้ามาเธอกลับพบกับวิญญาณของหญิงสาวที่มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของเธอเธอคิดว่าเธอนั้นเมาแล้วเธอจึงลองขยี้ตาตัวเองดูแต่เมื่อเธอนั้นลืมตาขึ้นมาเธอก็เห็นจังๆว่ามีผีผู้หญิงสาวอยู่ตรงนี้จริงๆถึงกับทำให้อ้อมนั้นต้องฉี่แตกกันเลยทีเดียวอ้อมจึงรีบวิ่งหนีไปและออกไปนอนข้างนอกเช้าวันต่อมาแพทเธอได้ยินเสียงของป้าข้างบ้านแล้วก็อ้อมนั้นเรียกเธอเธอจึงลงมาข้างล่างและพบว่าอ้อมนั้นไม่ได้นอนในบ้านป้าข้างบ้านจึงเล่าให้ฟังว่าอ้อมไปนอนหลับอยู่ตรงหน้าบ้านของเธอเธอจึงพามาส่งอ้อมจึงเล่าให้แพทฟังว่าเมื่อคืนนั้นเธอเจอผีผู้หญิงหลอกป้าข้างบ้านจึงบอกว่าป้าจะเตือนหนูตั้งแต่วันที่หนูเข้ามาอยู่แล้วว่าหนูไม่เจอเรื่องอะไรแปลกๆในบ้านหลังนี้บ้างเลยหรอแพทจึงนึกวันที่เธอนั้นกำลังหลับอยู่กับหมอนิวเธอนั้นได้เจอผู้หญิงคนนั้นที่มาปรากฏตัวให้เธอเห็นและในตอนที่เธออาบน้ำเธอก็รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆหลังจากนั้นแพทเธอก็โทรไปหาหมอนิวว่าเธอไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วเราย้ายออกไปอยู่ที่อื่นได้ไหมแต่หมอนิวนั้นก็ไม่อยากให้แพทไปอยู่ที่อื่นแพทจึงบอกว่าถ้าหมอนิวนั้นไม่ยอมเธอจะย้ายไปอยู่กับอ้อมหมอนิวนั้นโกรธมากๆแล้วก็บอกว่าคุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นคุณจะต้องอยู่กับผมตลอดไป หลังจากนั้นหมอนิวก็วางสายแล้วก็รีบขับรถกลับมาที่บ้านส่วนแพทเธอก็กล้ากลัวแล้วก็พยายามเดินเข้ามาในบ้านและขึ้นไปในจุดที่อ้อมนั้นบอกว่าเจอผีเมื่อเธอนั้นเข้าไปในห้องห้องนั้นก็ได้พบกับวิญญาณของหญิงสาวที่เธอกำลังหวีผมอยู่ตรงหน้ากระจกแต่จู่ๆเธอก็หันมามองที่หน้าของแพทจนทำให้แพทนั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมากเธอถึงกับสลบไปเลยเมื่อแพทนั้นตื่นขึ้นมาเธอกลับพบว่าตัวเองนั้นถูกมัดมือมัดเท้าติดกับเตียงในห้องนี้และหมอนิวก็เอายาบางอย่างมาฉีดให้กับเธอแพทจึงถามว่านี่มันยาอะไรคะหมอหมอจึงบอกว่ามันเป็นยาที่ทำให้คุณไปจากผมไม่ได้นั่นไงคุณรู้ไหมว่าผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณนั้นอยู่ที่นี่แต่คุณกลับจะทิ้งผมไป เหมือนอีนั่นหมอนิวนั้นได้มองไปที่รูปของใครบางคน ซึ่งนั่นคือรูปของหญิงสาวที่มีชื่อว่าเหมือนฝัน ซึ่งเธอคือดวงวิญญาณที่มาปรากฏตัวให้กับทุกคนได้เห็นนั่นเอง เรื่องราวตัดมาที่อ้อม เธอพยายามจะโทรหาแพท แต่แพทนั้นก็ไม่รับสาย อ้อมจึงคิดว่าเธออยากจะเข้ามาช่วยแพท แต่เธอนั้นก็นึกถึงวิญญาณของหญิงสาวที่เธอเมื่อคืน และเธอก็ยังหวาดกลัวอยู่ แต่เธอก็กลั้นใจและเดินทางมาที่บ้านของแพท เรื่องราวตัดกลับไปที่หมอนิว หมอนิวได้เล่าให้ฟังว่าเขาเคยรักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเหมือนฝัน แต่เธอนั้นกลับเสียชีวิตไปจากการผ่าตัดเป็นมะเร็งสมอง เช่นเดียวกับแพทเลย แต่การผ่าตัดมันล้มเหลวจนทำให้เธอนั้นเสียชีวิต และหมอนิวก็เดินออกไป ซึ่งแพทนั้นเธอก็สลึมสลือและเธอก็หลับไป ในความฝันของแพท เธอได้ฝันถึงเหมือนฝัน ที่ใบหน้าของเธอนั้นไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนที่เธอมาปรากฏตัวให้เห็น เธอจึงถามกับเหมือนฝันไปว่าเหมือนฝันนั้นเป็นอะไรตาย และเป็นอะไรกับหมอนิว เธอจึงเล่าให้ฟังว่าเธอเคยเป็นคนไข้ของหมอนิวเช่นเดียวกัน เธอกับหมอนิวนั้นรักกัน แต่การผ่าตัดนั้นผิดพลาดจนทำให้เธอนั้นต้องเสียชีวิต หมอนิวนั้นโทษตัวเองว่าเขานั้นไม่สามารถช่วยเหมือนฝันได้ เขาพยายามทำทุกอย่างให้เหมือนฝันนั้นยังอยู่กับเขา และทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้กับแพทก็คือการที่เขาได้ทำให้กับเหมือนฝันเช่นเดียวกัน หมอนิวนั้นเขาได้เอาหุ่นตัวหนึ่งมา แล้วก็เอาเสื้อผ้าของเหมือนฝันมาใส่ และเส้นผมที่เขานำมาทำเป็นวิกนั่นคือเส้นผมของเหมือนฝัน เหมือนฝันจึงเล่าให้ฟังว่าที่เธอไม่สามารถไปไหนได้ เพราะว่าวิญญาณของเธอนั้นผูกติดอยู่กับเส้นผม และเมื่อแพทนั้นตื่นขึ้นมา เธอก็พยายามแกะเชือกที่มัดอยู่ตรงแขนและขาของเธอออก และเธอก็เห็นว่าหุ่นตัวนั้นมันตั้งอยู่ตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เธอจึงเดินไปหยิบเส้นผมของเหมือนฝันมา แล้วก็เดินไปที่หลังบ้าน แล้วก็เผาเส้นผมนั่น เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของเหมือนฝัน แล้วเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่อ้อม เธอพยายามเข้ามาในบ้านของแพท แล้วก็ตะโกนเรียกแพท แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ซึ่งขณะนั้นเองหมอนิวเขาก็ได้แอบดูอ้อมอยู่ทางด้านบน แล้วเขาก็บอกว่าคนที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน เดี๋ยวจะโดน หลังจากนั้นแพทเธอก็ได้ยินเสียงของอ้อมที่พยายามเรียกเธอ เธอจึงเดินกลับเข้ามาในบ้าน อ้อมเธอเดินเข้ามาพร้อมกับไม้หน้าสาม แต่จู่ๆหมอนิวเขาได้เอาเข็มฉีดยามาปักไปที่ด้านหลังของอ้อม และอ้อมเธอก็ตกใจ เธอจึงใช้ไม้หน้าสามของเธอนั้นฟาดไปที่ลำคอของหมอนิว จนทำให้ทั้งสองคนนั้นถึงกับล้มลงไปกับพื้นและนอนข้างๆกัน เมื่อแพทเดินกลับเข้ามาในบ้าน ก็พบว่าอ้อมนั้นล้มลงไปกับพื้นแล้ว เมื่อเธอนั้นไปจับตัวของอ้อม ก็พบว่าอ้อมนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เธอเสียใจเป็นอย่างมาก และนึกถึงเหตุการณ์ที่เธอกับเพื่อนรักของเธอนั้น เคยสนุกและมีความสุขด้วยกัน และขณะนั้นเอง แพทเธอก็รู้สึกปวดหัว เธอจึงสลบไป เรื่องราวตัดมา2 ปีให้หลัง แพทเธอมาไหว้เจดีย์ของอ้อมที่วัด และเธอนั้นก็กลายเป็นผู้ป่วยที่ตอนนี้เธอไม่มีผมอยู่แล้ว เพราะว่าอาการของเธอนั้นมันแย่ลงเรื่อยๆ แต่เธอก็ยังคงอยู่บ้านของหมอนิวอยู่ และหมอนิวก็ถูกทำเช่นเดียวกับที่แพทนั้นโดน คือถูกจับมัดติดกับเตียง และถูกแพทนั้นฉีดยาให้กับเขาในทุกๆวัน เป็นยาที่หมอนิวนั้นฉีดให้กับแพทเช่นเดียวกัน เมื่อหมอนิวนั้นฟื้นขึ้นมา แพทจึงบอกกับหมอนิวว่าเป็นยังไงบ้างคะ เหมือนฝันเลยใช่ไหม และหมอนิวก็นึกถึงเหมือนฝันในตอนที่เขาอยู่กับเธอ และตอนที่เขาเอาหุ่นของเหมือนฝันมา แล้วมาสวมชุดให้กับหุ่น แล้วก็เอาผมของเหมือนฝันมาทำเป็นวิกให้กับหุ่นนั่น ซึ่งณตอนนี้หมอนิวก็เหมือนเวรกรรมตามทัน และแพทก็คือเจ้ากรรมนายเวรของหมอนิวนั่นเอง และเรื่องราวมิติสยองในตอนตัวตายตัวแทนก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับผม ตัวของหมอนิวเนี่ยเหมือนเป็นคนที่จิตหลุดหลังจากที่เขาได้เสียคนรักของเขาไป เขานั้นก็พยายามหาคนอื่นมาเป็นตัวตายตัวแทน ซึ่งตอนแรกตัวตายตัวแทนของเขาคือหุ่นนั่นเองนะครับ แต่วันหนึ่งที่เขาได้เจอแพท ซึ่งแพทนั้นก็มีอาการเดียวกับเหมือนฝันเลย ก็คือเป็นโรคมะเร็งสมองนะครับผม ซึ่งตัวของหมอนิวเนี่ยเขาก็ต้องการให้แพทเนี่ยมาเป็นคนที่อยู่แทนที่ของเหมือนฝัน แต่วันหนึ่งที่ถูกวิญญาณของเหมือนฝันหลอก ด้วยความที่เหมือนฝันเนี่ยต้องการให้แพทเนี่ยออกไปจากบ้านของหมอนิว แต่ว่าหมอนิวนั้นก็ไม่ยอมให้ออกไป จนทำให้แพทนั้นได้เห็นด้านมืดของหมอนิวว่าเขานั้นจิตแค่ไหน สุดท้ายแล้วหมอนิวเขาก็เจอเวรกรรมตามทันนะครับ เขาก็ถูกทำเช่นเดียวกับที่เขานั้นทำกับคนอื่น และพวกคุณล่ะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ